สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกและในบ้านเรานะครับแต่คุยผ่านหนังนะฮะ คือผมจะมาชวนคุยกันนะครับถึงเรื่องที่มองว่านะเรื่องของ Squid Game นะก็คือข้อคิดนะจากหนังเรื่อง Squid Game นะอันนี้ก็จะเป็นตอนที่5ละนะ ส่วนท่านที่นะสงสัย Squid Game คืออะไรนะเกมปลาหมึกนี่คืออะไรนะครับนะตอนนี้กำลังดังนะก็พูดถึงเรื่องของไอ้คนที่เป็นหนี้สิน แล้วก็หมดปัญญาแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับก็เลยเข้ามาสมัครเล่นเกมแบบคนสิ้นหวังนะเกมที่คนรวยเอาไว้เล่นสนุกสนานนะครับ ก็ผู้ที่เล่นชนะก็ได้เงินรางวัลนั่นเองนะผู้ที่เล่นแพ้ก็จะถูกกำจัดออกคำว่ากำจัดออกนึกภาพนะครับก็คือเสียชีวิตนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็เป็นที่โด่งดังและโดนใจคนทั่วโลกนะแต่ เนื้อหาสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องความรุนแรงซึ่งผมดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงมันแค่เป็นการแสดงของการใช้แสงสีเสียงที่ทำให้ดูน่าหวาดกลัวนั่นเองนะครับจริงๆแล้วก็คือการแสดง แต่สาระสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยก็คือมันสะท้อนให้เห็นสังคม นะสังคมของคนที่เอาตัวรอดไม่ได้ นะต้องยอมทิ้งอิสระเสรีภาพนะยอมมาเล่นเกมบ้าๆเล่นเกมแบบคนสิ้นหวัง นะยอมเสียทุกอย่าง มันสะท้อนให้เห็นความทุกข์ทรมานของคนเป็นหนี้สินนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ มันเกิดขึ้นทั่วโลก เพราะว่าหนี้สินครัวเรือนในเกาหลีใต้เนี่ย เท่าที่ฟังล่าสุดนะครับทะลุ 100% ของ GDP ไปแล้ว อย่างในบ้านเราก็ปีนี้คาดว่าหนี้ครัวเรือนจะสูงถึงประมาณ 93% นะครับของ GDP เรื่องนี้จึงโดนใจคนส่วนใหญ่ทั่วโลกนะครับกว่า130ล้านคนนะที่ชมเรื่องนี้ ที่คุยกันไม่ได้โฆษณาชวนท่านไปชมนะครับเพียงแต่ว่าจะสะท้อนให้เห็นว่าเรื่องราวมันน่าสนใจซึ่งมันสะท้อนถึงเศรษฐกิจการเงิน ในเกาหลีใต้ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับบ้านเราและจะมีความคล้ายคลึงกับหลายส่วนของโลกใบนี้นะครับที่มีหนี้สินในระดับสูง อันนี้ก็มาถึงตอนนะที่5ซึ่งผมพูดได้ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน นะซึ่งจริงๆแล้วนะครับ Squid Game เนี่ยผมบอกว่ามัน มีลักษณะจำลองมานะจากชีวิตจริงก็ว่าได้เพียงแต่ว่าในเกมมันจะจำกัดเวลาเล่นนะจะต้องเล่นให้ผ่านนะภายใน30นาที ผู้ที่ชนะก็ผ่านต่อไปผู้ที่แพ้จะถูกกำจัดออก นะคล้ายๆกับชีวิตจริงนะของการดำรงชีวิตของเรา นะถ้าเกิดใครที่แพ้ในเกมแต่ว่ามันไม่ถูกจำกัดแค่30นาที บางคนอาจจะแพ้ในเกม3ปีนะแพ้ในเกมเมื่อผ่านไป5ปี10ปี20ปีหรือ30ปีก็เป็นไปได้หมด นะเพราะในชีวิตจริงเราก็จะเจอนะผู้คนที่เหมือนอยู่ในเกมนี้นะครับที่มาแข่งขันกัน นะแอบซ่อนความเห็นแก่ตัวแล้วก็มาทำสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมต่อกันนะเพื่อชิงกันที่จะเอาชัยชนะหรือชิงกันเพื่อผลประโยชน์ เพราะในสังคมโลกเราที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยที่เราไปข้างนอกทำการงาน นะผมเชื่อว่าทุกคนนะที่มีอายุผ่านมาในวัยทำงานเกิน10ปี20ปีน่าจะเห็นน่าจะทราบกัน เพียงแต่ว่าผู้คนจะสับสนว่าเอ๊ะ เราคิดไปเองหรือเปล่าหรือเรามองโลกในแง่ร้าย นะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปนะในช่องผมเรียกว่ามุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิต นะคนส่วนใหญ่จะสับสน และก็ไม่รู้ว่าจะไว้วางใจใครได้หรือไว้วางใจใครไม่ได้ ถ้าไว้วางใจใครไม่ได้ก็อาจจะเรียกว่ามองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่า หรือถ้าเกิดไว้วางใจใครง่ายเกินไปก็จะสูญเสียได้หรือเปล่า เหมือนในหนังนะภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ที่มีคนประเภทที่อาจจะเป็นคนซื่อจนเซ่อนะไว้วางใจคนง่ายเกินไป นะไปไว้วางใจคนที่มีความรู้ที่เรียกว่าปัญญาชน พูดจามีเหตุมีผลนะถูกเขาล่อลวงถูกเขาหลอกลวงนะถูกเขาปกปิด นะทำให้ดูแนบเนียนก็เชื่อง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นในสภาวะจริงของชีวิตคนเราเนี่ยที่มีหนี้สินมากๆนะก็เหมือนกับในการเล่นเกมแหละครับนะเพื่อความอยู่รอด ยิ่งหนี้สินยิ่งมากคนก็พยายามจะอยู่รอดนะไม่ให้ถูกกำจัดออกไปนะภายใต้หนี้สินมากๆเหล่านี้ก็ทำยังไงอะครับ เพื่อให้ตัวเองอยู่รอด เพราะนั้นก็มีคนจำนวนมากนะที่อยู่ในโครงสร้างระบบเช่นนี้เนี่ยเพื่อจะต้องการอยู่รอดและไปต่อเหมือนกับสิ่งที่ นะในเกมพูดถึงนะครับ นะถ้าเกิดท่านสามารถชนะในเกมนี้นะภายใน30นาทีท่านจะได้ไปต่อ เช่นเดียวกันนะครับคนที่มีหนี้สินมากๆนะในระบบขณะนี้ที่มีหนี้สินมากๆเนี่ย จะทำไงให้อยู่รอดต่อไปและได้ไปต่อ หลายคนจึง ต้องเรียกว่านะครับทำสิ่งที่เรียกว่า ผิดศีลผิดธรรม นะมีการโกหกหลอกลวงล่อลวงปิดบัง ขาดความจริงใจ นะครับไว้วางใจไม่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เข้าใจเรื่องมนุษย์ คนที่ไม่เข้าใจนะครับในเรื่องของจิตใจคนเนี่ย นะบางทีก็เชื่อใจคนง่ายไป เหมือนในหนังเรื่องนี้นะครับ ก็จะมีคนซื่อนะคนที่การศึกษาน้อยก็เชื่อว่าคนที่ศึกษามากกว่าคนที่เป็นปัญญาชนเนี่ยน่าไว้วางใจไว้วางใจได้ เพราะคำพูดน่าเชื่อถือ คำพูดนี่ดูแล้วอ่อนหวานนะให้กำลังใจ นะพึ่งพาได้แต่หารู้ไหมว่า นะคนประเภทเหล่านี้แหละครับที่สามารถจะหักหลังท่านได้ นะที่จะสามารถนะทำให้ท่านเนี่ย นะครับเป็นเหยื่อได้นะทำให้ท่านเป็นแพะได้นั่นเองนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับร่วมนะเข้าสู่กลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับซึ่งจะมีการประชุมนะสัมมนาออนไลน์เป็นรายสัปดาห์ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมจะรับประมาณ300ท่านเท่านั้น นะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับผ่าน นะทางอีเมล address ผมเท่านั้นนะครับไม่ได้สมัครผ่าน LINE นะครับโดยการส่งชื่อนามสกุลจริงนะอายุและอาชีพของท่านมานะส่งผ่านเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ นะซึ่งจะได้สิทธิประโยชน์นะเมื่อมีการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์รายสัปดาห์ ซึ่งผมจะส่ง Meeting ID และ Meeting Password ผ่านทางอีเมลไป นะครับก็ส่งเข้ามาสมัครได้นะครับในอีเมล address ของผมอาจารย์เสกสิทธิ์ @gmail.com ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะเพราะอยู่กันเป็นชุมชน นะ ก็เรียกว่าจะเป็นการคุยเจาะลึกได้มากกว่านี้นะคุยกันได้เข้มข้นมากกว่านี้ นะ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็สมัครมานะครับหรือท่านใดต้องการนะครับร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับก็ทำได้ตามอัธยาศัย นะคนมีคนไม่มีนะก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับก็ตามบัญชีนี้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSekนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ